สวัสดีครับผม มื้อนี้มาตกเบ็ดปลากดครับ มื้อนี้ รอลุ้นครับว่าสิมีแต้มบ่ แน่ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ใส่สวยๆ เลยครับ ใส่สวยๆ เลยครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด ใส่นี่ ใส่สวยๆ งามๆ เลยครับ ไอ้ตุ้ย ยอก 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 ทกอีกแม่ หรือเจ้าดึงวะ นั่น
มันของกัน
บ่แม่นบ่
มันของกัน
ได้สีดำมั้งตัวนั้น ต่ออีกแล้วครับ เอฟซีครับ นั่นๆๆ อ๋อ เข้าท่าเลย โอ้ วิธีทกเบ็ดแล้วครับเด้อ ดังแอกโลดบาด
เจ้าหน้าผู้หนึ่งดึกขึ้นเทิงๆ เด้อบาด มันจังบ่ของกัน
เจ้าของของผมมานำเด้อบาด เอา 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 เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่งคักๆ ครับ เบิ่ง เอ็นไปจังใดมาจังใดเนาะ ที่โทษครับ เคยเห็นเบ็ดยุงบ่ครับ เคยเห็นบ่ครับ <laughs> เบ็ดยุง
ข่อยของอยู่นี่ แม่นอยู่บ่
ใส่สวยๆ ครับ
ของข่อยยังอยู่ในน้ำหมดเย็น โอ้ย เรียบร้อย ยีบบาน
มาตรฐาน วิธีปลดปลาเพิ่นครับ
ว่านี่ครับ
เปิดนี่ อันคันนั้นคือว่าติงคือหมู่คือพวกเฮา <laughs> คือมีซีดีเด้ คือมีขี้เหนียววะ นี่หนาก็ลงมาหอดบ่ นี่หนามันบก น้ำค่อยกว่ามื้อนั้นเด้ ดูสิ
อ๋อ รถต้องเป็นศอก เดี๋ยวค่อย
เบิ่งวิธีโยนเบ็ดเพิ่นนะครับเด้อ เพิ่นจะเอาไปใส่พุ้น พุ้นละ เป้าหมายเพิ่นพุ้นละครับ โอ้ ครับ เป้าหมายเพิ่น โอ้ เทื่อหน้าผู้ใดสิซีดเบ็ดแล้วครับเด้อ เอฟซี ต้องใส่อันเอ็นสีดำ ปลาดึงดี คือว่าตึงๆ กว่านี้นี่ เห็น
แต่มันก็รู้สึกอยู่ ขาดบ่อยู่นี่
วิธีใส่เหยื่อเพิ่นครับ
ด้วย
ต้วยเพิ่นนะ แล้วก็มือ ใส่ไม้แบบดีครับ แต่ว่าต้วยขึ้นมาฮอดแล้ว ใส่หมากเบ็ดแล้วมือหมุนหมุนหมุน
เซ็ดส่งครับ
เซ็ดส่งอีก โอ้ย อายสาวเด้บาด
ซัก
บ่แม่นส่งเด้อครับเด้อ มีผ้าเช็ดมืออยู่ ซักเองเพิ่นว่า ตึ๊บ เข้า หม่องก่ายเบ็ดเพิ่นก็ดีดีครับ ต้นไม้เลยครับ อาศัยต้นไม้อย่างเดียว วางขอนใหญ่เห็นจักตัว ตัวเดียวแม่นบ่ คือจั่งอยู่บักโดนหนึ่ง
มันก็เบ็ดขาด ขาดแล้วขาดอีก
นี่หามันได้จักตัว งวดก่อนเนี่ยได้สอง เบ็ดเหี่ยคือบ่ติง ไม้นี่เห็นแล้วครับ สองแต้มครับ สมัยก่อนมาซิดนี่ได้เป็นซาวครับ งวดว่างหั้น งวดว่างหั้นได้ลงอยู่บ่ ย่างกายเลย น้ำพอดีเลยงวดว่างหั้น
จวดแล้วบ่
ยัง
ก่อนก็ต้องซิดหัน
ตึงดีอยู่วะ
ขาเจ้าปุย
เพิ่นสิเอาไปปองใดล่ะ
ไว้มันของกันอีก
นี่แหละนี่ช่วงเรื่อยๆ ปลายไม้ลงไปนี่ คอกๆ นี่ ซื้อปลายกกอีหยังนี่
เข้ากลางเนี่ย มันคือบ่ของไผ ดึกเข้ากลางเลย เด้อ
นี่พอดีเลย มีเหาะมีปลายไม้ โอ้ เข้าท่าเลย ที่นี่ก็สิเป็นวังเวิน ก็สิมีไม้นะ เยอะเลย เบ็ดสี่คันยังมันติงบ่คันนี่ครับ วิธีกายเบ็ดของทีมงานนี่ครับ เอาแบบสบายๆ กายต้นไม้ไปแล้วก็แล้วครับ วางไว้นำหญ้า
มีส่ำนี้บ่
ตอนลงมาซีดทีแรกมีแต่บักงามๆ เลย มันไปวางหาตอนน้ำมันแห้งกว่านี้ โยนแถวนี้บ่ได้ดอก แถวนี้ใกล้ๆ นี่
มันวน
เข้าไปหั้นสิเป็นฮ่อง ฮ่องแยกๆ หน่อยๆ จากกอหญ้าพอดีเลย เม็ดสีดีบ่ติงเลย เบ็ดก็ดี
ไปใช่อีกอยู่บ่
พุ่นละ ไปทางหน้า ไปหม่องโค้งนะ ทาง หม่องสุดท้าย
วังสุดท้าย
หม่องสุดท้ายทางหน้า หม่องโค้งนั่นล่ะ โค้งทางออกนั่นล่ะ